คุณพี่นะคะที่หาแฟนฝรั่งรวมถึงน้องๆที่อายุน้อยกว่าโปด้วยนะคะ อายุน้อยกว่าน้อยกว่า ห้าสิบ นะคะ กำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะอายุน้อยกว่าเท่าไหร่นะโปอายุ ห้าสิบสอง นะคะณวันที่คุยวันนี้นะคะ เป็นคนที่ใจร้อนไหมหรือเป็นคนที่ใจเย็นค่อยๆคุยรอได้นะคะ คุณเป็นคนที่ใจเย็นค่อยๆคุยรอได้ คุณก็คุยของคุณไปเถอะ ถ้าคุณเป็นคนที่ใจร้อนเหมือนโบ๊ทเนี่ยนะ เอาข้อความคำถาม มีทั้งข้อความและคำถาม ข้อความก็คือเป็นประโยคที่เราบอกให้เขารู้ว่าเราต้องการอะไร เขาต้องทำอะไรนะคะ ได้โพสต์ไว้ให้แล้วในโพสต์ของ YouTube เนี่ยแหละไปหาดูนะคะ ใครที่ใจเย็น ยิ่งกว่าสายน้ำเย็นๆ ฉันรอได้เวลานานแค่ไหนก็ได้ ผู้ชาย สองสาม วันมาตอบทีก็ได้ ทำไปเลยนะคะ ไม่ใช่วิธีของโอ๊ตนะ วิธีโอ๊ตคือโอ๊ตเป็นคนใจร้อน โอ๊ตต้องการเลือกคนที่ใช่ ไม่ใช่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คนที่ใช่แบบที่จะเริ่มทำความรู้จักและคุยกันนะคะ สิ่งแรกคือวิดีโอก่อน ถ้าใครไม่วิดีโอคอลไม่คุยด้วยค่ะ